สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับ ซึ่ง วันนี้ผมเลเวลสามสิบหกแล้ว ผมกุศาห์ตั้งใจฟาร์มมาสุดๆเลย เราจะต้องมาตั้งใจฟาร์มกันนะครับ โอเคครับ ใครที่แบบว่าแบบ เห็นผมได้แล้วเนี่ย อย่าลืมที่จะเรียกกด add ไว้ข้างล่างนะครับ อย่าลืมนะครับ ไอ ดี นี่มันแบบว่า โอ้โห ยากมาก นี่ผมต้องมาคิดถึงสมัยตอนที่ผมใช้วิธีสู้กับไอ้เจ้าพวกเนี่ย ผมจะใช้วิธีการสู้เป็นฝูงนะครับ เพราะว่าผมควรไปสุ่มผลแล้วนะ แต่เงินผมยังไม่พอ โอ้ย กดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอ้โห เงินผมยิ่งไม่พอเข้าไปใหญ่เลย โอ้โห หืม ผมใช้เทคนิคตีเป็นฝูงครับ ถ้าใครมาขโมยขอให้คนนั้นกลายเป็น ไม่ใช่ ขอให้คนนั้น คนนั้นเล่น map Blox Fruits ไม่ได้ตลอดไป ถ้าใครมาขโมยของผมนะ แต่ผมจะไม่ขโมยของใครนะครับ คงไม่มีใครมาขโมยหรอกของผมหรอกนะ เพราะว่า เฮ้ยเพื่อน อย่าขโมยของฉัน เพื่อนนิสัยมาดี ไอ้เพื่อนนิสัยมาดี คนนี้เป็นใครครับ ผมจะไม่แบนโมซัวเฮ้ยแกเป็นใครฮะ อาจจะมาขโมยของเราอะเนี่ยแหละ เขาจะได้ไม่ได้เล่น Blox Fruits ตลอดกาลละ ลาก่อนนะเพื่อน เราควรไปที่อื่น เขาคงไม่ได้เล่นและ Blox Fruits ลาก่อนนะเพื่อน นายไม่ได้เล่น Blox Fruits แล้วนะเพื่อน บายเพื่อน นายไม่ได้เล่น Blox Fruits แล้วนะ ฮ่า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 ขอบใจนะ คุณจะไม่ได้เล่น Blox Fruits ตลอดไปแล้วเพื่อน เพราะว่าคุณมาขโมยของผม ลาก่อน เพื่อนเอ๋ย เฮ้ย พวกนี้มันต้องช่วยผมฟาร์มสิ ผมนี่ขนาดเลเวลน้อยขนาดนี้ผมต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เซิร์ฟเวอร์คนเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้มันดูเหมือนว่าจะแบบว่าโหดร้ายไปหน่อยนะ นี่ครับสองตัวเลยครับ นี่สู้ตรงนี้เลย อ๋อรู้แล้วผมจะสู้ตรงไหน มาตามฉันมา Follow me Follow me please Follow me please Follow me ตามฉันมา เร็วๆ Follow me สิเพื่อน โจรสลัดจ๋า Follow me เพราะฉันคือโจร เอ็งมาจากไหนอีกอะ มาจากไหนอีกฮะ มาจากไหนอีกมาจากไหนอีก ไม่ได้สักคน ไอเทม เฮ้ยผมมี Dark Fruit นี่นา ถ้าผมลองใช้ Dark Fruit ที่เพื่อนเคยให้ผมมานะครับ นี่ผมจำได้ว่าผมเคย มีคนให้ผมที่ผมกินเลยแล้วกันนะ อืมถึงแม้จะใช้ยากแต่ว่า
เอาจริงๆกว่าจะได้
ก็
อันที่สามนี่คือแปดแปดหลอด
แต่ว่าผมต้องการที่จะใช้จริงๆครับ อือหือผมต้องใช้จริงๆอ่ะ คือผมแบบว่าโอ้โหทำไงดีวะเนี่ยโอ้โหตัวตัวละครแบบโอ้โหตอนนี้ยังไม่มียังไม่ได้ใช้ผลอะไรแต่ผมว่าผลเริ่มต้นของผมเนี่ยคือผล Dark จะดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นผลสายโนเกียด้วยสิ แถมตีไม่เข้าอีกด้วย มาผมฟาร์มดาบก่อน
เริ่มต้นมีผล นั้นนะ
ผลอะไร ถูกต้องแล้วครับแต่ว่าผมไม่มีผลน้ำแข็งนะสิ นี่ผมไม่มีผลน้ำแข็งก็ต้องขอโทษด้วยนะ แต่ผมต้องจำเป็นต้องใช้ผล Dark อะ ไปไปสิกดรัวๆ ทุกคนได้ยินเสียงกดผมไหมคอมเมนต์บอกกันทีนะครับทุกคนได้ยินเสียงกดผมใช่ไหม น้องปึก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 อะอืม พอดีว่าผมติดการใช้ผลน้ำแข็งมากเกินไปหน่อยผมก็เลยคลิกหน้าจอไปเพื่อ ผมไม่รู้ว่าผมจะคลิกหน้าจอไปทำไมเพราะว่าผมติดน้ำแข็งแต่ถ้าผมซูมได้ผลน้ำแข็งนะครับผมจะใช้มันหลังจากผล Dark ต่อไปนะครับ อือหือ โอ้ shit Lady go again จะมาอะไรกันครับจะมาฆ่าฉันเหรอ แกจะฆ่าฉันเหรอ Smoke นี่ ไอ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรเจอะไร เจอะไร เจ็บ เฮ้ย ผมมีผลผมก็ดำน้ำไม่ได้แล้วสินะ เฮ้ย ปล่อยเข้าไปครับ ไม่ต้องไปสนใจ อ่ะเราจะต้องหาจุดที่เขาไม่สามารถบินได้ครับโอเคนะครับขึ้นมาอย่างนี้ครับ ขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะเฮ้ยกะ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 อะไรกะเออ เออกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นฝั่งก่อน กระโดดขึ้นฝั่งก่อนกระโดดขึ้นฝั่งก่อนครับ
ผมรู้แล้วว่า
เจอะไร ชื่อเจโจเจ
ชอบแกล้งมือใหม่
เจเคไอ บอกว่าไม่ต้องมาไง ฟังไหมเนี่ย first class ซะด้วย เด็กใหม่สอนเล่น ดู ดูไอดีนี้ อย่าดู อย่า รู้ใช่ไหมว่าไอดีเก่าของฉันเนี่ยมันเลเวลห้าร้อยกว่าเลยนะ แล้วก็ยังจะตามมาอีก ไม่ต้องตามมา มันแย่งของฉันเองอะ นิสัยบอดีว่า ทุกคนอย่าเป็นเหมือนคนแบบนี้นะครับ เขานิสัยไม่ดีเลย เขาจะมาตามฆ่าผมอย่างเดียวเลย เขาแย่งมอนผมด้วย อืม นี่แน่ ได้เงินฟรีไปแล้ว ไม่ได้เงินดีนะ ไม่ได้เงิน ไม่ได้เงินนะ บล็อก เอ้ย หยุดตีดิ ผมไม่อยู่แล้วแถวนี้ เพราะว่าผมจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ละ เซิร์ฟเวอร์นี้มันช่างข้างอะไรสักอย่างละ ว่าผมต้องหาวิธีละอ้าฮ่าฮ่าหมูฮาเรือใครนะ เรือใครนะ โว้ยโว้ยโว้ย เกือบจมน้ำครับ ไปก่อนนะเพื่อน ลาก่อน <laughs> เฮ้ย เรือ เรือเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไปก่อนนะ ถอยหลังไปเลย ช่าง ช่างมันเถอะ ไม่จริงก็ตามมาให้ได้ดี เพื่อน
คุณใช้ผลอะไร
ตามมาให้ได้ดี เฮ้ย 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 ขึ้นเรือมาตามได้ไงวะน่ะ
ก็บินไง คุณอันนั้นผลอะไร
ก็ผล dark ไง ไปก่อนนะ
ผลที่เขาใช้อ่ะ
ผล ผล ผลอะไรก็ไม่รู้ ไม่ต้องมาถามผม ผมไม่รู้
ไม่ว่าคุณเสือจะบินได้
ว่าผมต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์แล้ว เซิร์ฟเวอร์นี้มันช่างไม่ปลอดภัยเลย เอาเป็นว่าผมจะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์อะไรดี ไอ้ refresh เร็วๆสิเรียวดอ เซิร์ฟเวอร์ดุยดำ ไปเลย เอ้า เซิร์ฟเวอร์เต็มอีกแล้ว ไอ้เซิร์ฟเวอร์ทำไมนิสัยไม่ดีกับเราอย่างนี้ ผมว่า map Blox Fruits ไม่น่าจะมีคนที่ใจดีมากเลยนะเนี่ย เอ๊ะทำไงดีวะ
ส่วนมากจะเป็นพวกชอบล่าค่าหัว เดี๋ยวก็เอาค่าหัวไม่ได้อีก
เอาดิ มาเปลี่ยนเซิร์ฟครับ เซิร์ฟเวอร์ที่สองนะครับ ตอนนี้ผมก็มาที่เซิร์ฟเวอร์ที่สองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รอบเมื่อกี้ถือว่า ไม่ได้เลย มาครับ เอาอีกรอบ มาครับปารีสนี่ หวังว่ารอบนี้จะเป็นรอบที่ผมตัดสินใจได้ดีที่สุด มารอบนี้ผมจะตีแถวๆนี้ครับเพราะว่าตัวแถวๆนี้มัน มันจะแบบว่าแบบไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เพราะว่าตัวแถวๆนี้จะไม่ค่อยมีคนมา แล้วคนจะมาน้อยมากตรงแถวๆเนี้ย แต่จะมาคุยกับ Rich Man นะครับซึ่งเป็นคนที่ถูกขโมยกระเป๋าตังค์นะครับ ซึ่งสาเหตุที่เขาถูกขโมยกระเป๋าตังค์เพราะว่าไอ้พวกแก๊งเด็กคนนึงเขามาขโมยกระเป๋าตังค์เขาซึ่งเป็นคนนั้นนะครับ นี่แหละ บอกเลยครับ ว่าพ่อเขาอาศัยอยู่ที่ ที่ที่หนาวที่สุดครับเป็นที่ที่เกาะเกาะเกาะน้ำแข็งนะครับแต่ เขาถูกขโมยกระเป๋าตังค์ไปครับแล้วเขาเป็นคนที่ร่ำรวยด้วยครับ มา อืม มาสิโอ้โห นอนมาทำอะไรกันนั่นน่ะทุกคนเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกถึงอะไรกันบ้างเนี่ย โห ถ้านอนลงไป ไกวติดกันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นดูนั่นน่ะ โอเคสเวิร์ดครบ เฮ้ สองตัวแล้วเนี่ยโอ้โหทำไมมันช้าจริงๆชีวิตของผมมันชักสับสนเวลาผมจะฟาร์มได้หนึ่งครั้งเนี่ยน่าจะใช้เวลานานเลยแหละ เพราะว่าไอดีนี้มันไม่ค่อยจะมีผลที่ดีเท่าไหร่น่าจะผล dark กันนะ ที่เป็นความทรงจำนี่มีคนให้ผลผมฟรีครับ แต่ที่ผมฟาร์มจากเกาะ jungle มาละนี่ มาอีกตัวครับมา ให้หนูนายมามาสู้กันสิมาสู้กันเป็นสองตัวเลยนะ อืมอยากรู้จริงๆว่าถ้าไปนอนทับกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ปากขาวเชียวนะ อืม ฮัตชีวิอือหือ แทบไม่มีประโยชน์อะไรเลย ผมว่าผมมีวิธีละชาร์จปล่อย อย่างนี้เป็นวิธีที่ดีนะครับ Air Slash ชาร์จ ปล่อย โอเค เรามาใช้ผล dark บ้าง นี่ เราอัปเกรดดาบครบสอง skill หมัดก็ครบสอง skill แต่ผล dark ยังไม่ครบสี่ skill เลยเดี๋ยวเรามาอัปเกรด dark กันเถอะ นี่ผล dark ครับ นี่ ตีไม่เข้าเลยครับ ทุกคนได้ยินเสียงตึงตึงตึงเหมือนเสียงก่อนเลย นี่ครับชาร์จพลังไว้ก่อน แล้วก็ปล่อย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 อย่างแรงอ่ะอย่างแรงอ่ะ โหดมากเลย ดูดู ชาร์จพลัง มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก โอ้โห โอ้ยผมผมโดนโดนอะไรสักอย่างโดน ผมโดนตอกครับ ผมโดนตอก ช่วยผมด้วย นี่แน่ โอ้โห แล้วเลือดมันก็จะลังมาเพิ่มอีก แต่ผลบ้าก็คูราวนานมากเลยครับ นานสุดๆ อือหือผมว่าผมต้องใช้อันอื่นช่วยละ มีหมัด นี่ต้องมีอันอื่นช่วยด้วย ถ้าไม่มีอะไรช่วยเลยก็อาจจะแบบไม่สำเร็จอะ ชาร์จ ไป ไม่โดนสักเลย ไม่โดนสักนิดเดียวอะ ผมว่าผมต้องลากนิ้วไปโดนมันหรือเปล่า บางทีอาจจะเป็นวิธีที่ดี เพราะว่าผมไม่เคยใช้ผล dark แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือผมชินกับผลน้ำแข็งมากกว่า เออ อย่างนี้แหละ เอาใส่ตัวมันแล้วมันจะ มันจะโดน damage ครับ นี่ผมเริ่มชินละ ผมต้องปรับมุมกล้องให้ใหญ่กว่านี้หน่อย จากนั้นก็กดตรงกลางครับ นี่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  แล้วมันก็จะโดน damage ของเราไปอย่างนี้นะครับ อือหือ ชาร์จต่อ ชาร์จ แล้วก็ปล่อยครับ นี่ น่าจะเป็นวิธีที่ดีนะ อันนี้ใช้ดาบช่วยนิดหน่อยนะ อือหือ ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นกล้องมุมสูงนะครับ ตอนนี้ผมก็ปรับเป็นมุมสูงอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นไง เห็นสูงสูงเลยครับ ตีแล้วไม่เข้าเลย มาชาร์จ แล้วก็ยิง โดน damage ไปนิดเดียวเองผมยิงพลาด นี่ อันนี้คือที่เห็นเป็นกล้องมุมสูง ที่เรียกว่า จะไล่ดีหรือเปล่า ตายซะเถอะ คลิกไว้กลางๆ แล้วก็ปล่อยครับ นี่ดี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 ใกล้ตายละ เฮ้ยเหลือเลือดนิดเดียวละดอรอบสุดท้าย แล้วเราค่อยใช้ผลดาเข้าไปตี ชาร์จ เปลี่ยนแปลง เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราเหลืออีกสามตัวแล้วครับ เราไปหาอีกสามตัวกันดีกว่า เฮ้ย กลายเป็นไก่ โอ้ย เจ็บนะเพื่อน Don't kill me plus อย่าฆ่าฉันปล่อยฉันไปเตอโอทำไม ทำไมถึงต้องฆ่าฉัน โปเอ๋ย แกไม่ได้เล่น Blox Fruits ตลอดไป บายบล็อก เอ๊ะไปต่อครับ ฟาร์มต่อ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ไหนดูสิ ผมแบนคนไหนนะ ชื่ออะไรนะ อ๋อ อะโวคาโดใช่ไหม ใครมันชื่ออะโวคาโดนะที่มันชื่อ ห้ามตีฉันนะไม่งั้นฉันแบน โอ้โห เขาสู้กับใครก็ไม่รู้ครับ แต่ว่า เป้าหมายของผมคือการผ่านผ่านด่านพวกนี้มาให้ได้ มันช่างยากและลำบากซะเหลือเกิน ซึ่งแถวนี้ก็เริ่มมีคนเดินผ่านแล้วเนี่ย เพราะว่าผมต้องเก็บเงินให้ได้มากที่สุดนะครับ จะได้มีเงินไว้สุ่มผลไง นี่ นี่ต้นไม้ขาดไปเลยหนึ่งต้น นี่นี่นี่ เอ้ย มีอีกตัวนี้ว่ะ ขออีกตัวหนึ่งเลยแล้วกัน นี่ นี่แน่ ผมจะพยายามไม่ซูมนะครับ นี่ โดน damage ไปหน่อย เป็นไง นี่ กดชาร์จไว้นะครับ ไม่เดินมาเลย ชาร์จตรงกลาง อืม เร็วๆครับ เร็วๆ นี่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 ตีตีใกล้แตกนะครับ ไอ้ใช้ Dark Charge แล้วก็ไป เรียบร้อยครับ อันนี้ต้องใช้ดาบช่วยนิดหน่อย อืม ชาร์จ ปล่อย แล้วรอบสุดท้ายครับ ชาร์จ ปล่อย ไม่โดนเลย มาเหลือเลือดนิดเดียวละ ชาร์จแล้วปล่อยครับ ชาร์จ ปล่อย ตืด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 สวยๆครับตัวสุดท้ายครับ นี่เลยผมจะตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลย ติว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  ผมอาจโชคดีสุ่มได้ผลบาเรียก็ได้นะ เพราะว่าผมก็ต้องการผลบาเรียเหมือนกันตอนเนี้ย เพราะว่าใน ไอ ดี เก่าผมใช้ผลบาเดีย บาเรียเนี่ยดีมาก โห มันเป็นกำแพงโผล่ขึ้นมานะครับ เป็นกำแพงที่สามารถบังศัตรูได้ บันไดเนี่ยมันจะหายไปไม่นานนะครับ พอบันไดหายไปแล้วเนี่ยศัตรูจะไม่สามารถขึ้นมาตามเราได้ โอ้ไม่เห็นโดนเราเลย เอ มา เอารอบสุดท้ายนะ นี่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  อืม เด ดาร์กร็อก ติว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  ตีพอมันเหลือเลือดนิดเดียว แล้วก็แค่กดค้างไว้ครับ แล้วก็ปล่อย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  โอ้เหลือเลือดโคตรนิดเดียวละ นี่กว่าจะตาย อุ้ยชีวิตเราโคตรนานเลยว่ะ นี่ เราอัปเกรดพลังป้องกัน พลังโจมตีระยะประชิด พลัง ดาบ แล้วก็พลังบวกผล แล้วก็บวกโจมตี ป้องกัน แล้วก็โจมตีระยะประชิด อ๋อ ได้แล้ว ครบทั้งหมดเลยครับ ดี ดูซิว่าตอนนี้ผมจะหาเงินได้จากที่ไหนบ้าง นี่ ตอนนี้ผมก็เลเวลประมาณสามสิบแปดแล้วนะ ผมบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวผมจะต้องตั้งใจฟาร์มที่สุด โอ้ย ใครนี่แหละ มา ได้เงินมาแล้ว อืม ไปทุกคน ไป สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย สวัสดีครับ